สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่1คันนะครับผมคันนี้เจ้า CB650F นะครับผมคันนี้ปี 13.14 นะครับผม คันนี้ทำหน้าเป็นตัว LED ปีคศ 2017 นะครับหน้าเป็น LED นะครับ ชุดข้างสติกเกอร์ก็เป็นตัวปี 17 หมดเลยนะครับยางหน้าหลังเหลือๆนะครับของแต่งมีอกล่างมี แคชบาร์ นะครับ มีท่อนะครับเป็น Sc นะครับท้ายสั้นนะครับ ครอบคนซ้อนตรงนี้เป็นคาร์บอนแล้วก็ กัน ลื่นข้างถังนะครับ คันนี้เลขไมล์31,000นะครับผมกุญแจ2ดอกครบนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ รถรวมๆสวยนะครับ รถเพิ่งล้างมานะครับ ประมาณนี้ครับราคา 99,000 บาทนะครับเอกสารครบเล่มโอนนะครับเล่มสวยนะครับประมาณนี้ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ